เมื่อชีวิตไร้หนทางไปต่อ เมล็ดพืชพันธุ์ผลนั้นหายาก แต่แล้วก็มีเพียงชนิดเดียวที่ยังคงอยู่ เขาจึงได้กำเนิดขึ้น เขาคือเศรษฐีสวนไผ่ ละมัง โอเคครับ เนี่ยฮะ สวนไผ่ ถ้าผมได้เยอะกว่านี้ผมก็คงปลูกจนเต็มสวนแล้วตอนนี้ หมดไปหลายสิบล้าน เพื่อได้สิ่งนี้มา สุ่มเกิดจากเจ้านกฮูกตัวนี้ Blood Shop นี่ครับ Night Seed Pack อันเดียวกับที่ได้ reward จากเจ้านกฮูกนี่แหละ ถ้ามีเวลามากก็ไม่ต้องมาเสีย 1,699 ซึ่งราคาก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ แต่ผมอยากสุ่มแค่นั้นแหละ มาครับสุ่มครับ โอ้โหห้ามันได้ rare mint อันนี้ยังไม่เคยได้ครับ อีกอัน ได้มิ้นอีกแล้ว แสดงว่ามิ้นนี่มันได้ง่ายปะไอที่เราได้มาไอตัว Moon Glow นี่น่าจะยากอยู่ ว่าได้อันเดียวยังไม่ได้เพิ่มเลยครับ อันนี้ Nightshade อีกแล้ว ครับผม Nightshade อันไหนว่าเหมือนเคยปลูกไปแล้วผม Nightshade นี่ อีกหนึ่งที ครบแล้ว เรียบร้อยครับ ไอ้ mint กับ Nightshade นี่คือได้เยอะมาก มิ้น2ต้นครับ แล้วก็ Nightshade อ๋อ ไอ้ต้นที่เก็บทีเดียวครับ ไอ้เจ้าต้นเก็บทีเดียว อันนี้ก็ได้ครับผม Star Caller ไม้เท้าเรียกดาว คือผมอยากให้มันลงที่เจ้ามะพร้าวอ่ะ ผมก็เลยเอามาปักตรงนี้ ซึ่ง ยังไม่ได้เลย ราคาแพงน่าจะประมาณ 12 ล้านได้ ก็เก็บไว้ก่อนครับ ส่วนนี้ผมยังไม่ได้ลองขยายเลย เรามาขยายดีกว่า ใช้ตั้ง 250 ล้าน 1 ทีครับ ขยายเลยครับ ปึ้ง ขยายออกมาด้านข้าง แค่นี้นะ อ๋อ แปลงมันยาวขึ้นด้วย นี่ครับ ฝั่งนี้แปลงมันยาวขึ้นนิดหน่อย นิดหน่อยจริงๆอ่ะแบบนิดแบบนิดเดียวอ่ะยังมีอีกครับ ฝั่งนี้ อันนี้ก็อีก 250 ล้านเหรอ 1 2 3 4 5 6 7 8เท่ากันราคาเท่ากับฝั่งนู้นครับ แต่ว่าเงินไม่น่าจะพอเก็บไว้ซื้อของอะไรก่อน ผมนี่แบบ สวนไผ่จริงๆครับฉันจะเป็นราชาแห่งสวนไผ่ให้ได้เลย เนี่ยครับ เต็มเลย <laughs> ด้านหน้าก็มี ไผ่เต็มเลยครับ มันไม่มีอะไรจริงๆอ่ะ ถ้าผมได้เยอะกว่านี้ผมก็คงปลูกจนเต็มสวนแล้วตอนนี้ สวัสดีครับ มีอะไรมาขายเพิ่มไหม ไม่มีครับ นี่ แม้แต่ไผ่ตอนนี้ก็ไม่มี มันแบบเกลือมากครับ วันวันหนึ่งของผมคือเกลือมาก ผมก็ลองรอให้เจ้า โคโคนัทกลายเป็นแบบดาวตกอยู่ Celestial ยังไม่ลง ซึ่งถ้ามันลงแล้วผมก็จะเอาไปลองเช็คราคาดูว่าเท่าไหร่ แต่ไม่รู้จะขายดีไหม ถ้าแพงมากๆมากๆมากๆเลยก็อาจจะขาย เพราะมันแบบหัวใหญ่มาก อันนี้อยู่ไกลๆนะครับ ถ้ายืนอยู่ใกล้ๆเนี่ย ดูดิ ตัวคนกระติ้วเดียวไปเลย ผมคิดว่ามันคงจะมีใหญ่กว่านี้ อันนี้เดี๋ยวลองขายดูว่าราคาเท่าไหร่ แต่ว่ารอดาวตกก่อนนะครับ อีกนานเนี่ย ส่วนอันนี้ผมเก็บเจ้า มะม่วงมาแล้ว พอเก็บเรื่อยๆมันได้มาอีกต้นหนึ่ง ไม่รู้เป็นเพราะดวงหรือว่าอะไรคือไอ้วงเนี้ยคือ buff นะผม buff กับสวนผักเราแต่ประเด็นคือเจ้าแมวมันชอบไปนอนตรงที่แบบ มันไม่มีต้นไม้อะโอเคครับไอ้เจ้าสวนนี้ผมเก็บพวก blood กับพวก moon มาแล้ว เยอะอยู่นี่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้ก็น่า15แล้ว moon มีบ้างไหม นี่ครับ moonlit อันนี้ก็อีกประมาณเกือบ20น่าจะได้แต้มเยอะอยู่ แล้วมันเต็มกระเป๋าแล้วไงตอนนี้แต่ว่าผมเก็บเอาไว้ให้ดูเฉยๆว่าผมเก็บมาแล้วนะแต่ผมยังไม่ได้เอาไปแลก โอเคครับเดี๋ยวผมแลกให้ดูว่าตอนนี้ได้เท่าไหร่ประมาณ20 30อัน น่าจะได้เกือบ100แต้มมะหมดเลยครับ57แต้ม นาฮูโอเคครับได้ที่เรียกดาวอีกแล้ว โอ้โห คุ้มๆครับจู่ๆนี่ได้ night egg มา1 2แล้วก็ night seed pack เอามาให้เราเปิดอีก1อัน เกลือครับอันนี้ night seed pack อีก1ที ปื๊บ เกลือไหมครับ grow shroom โอเค ขอนใหญ่กว่านี้ได้ไหม grow shroom เนี่ย มันต้นมันติ้วเกินอ่ะต้นกระจิ๋วเดียวดูดิ ต้นน่ารักมากครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเก็บไอ้พวกนี้เพิ่มครับผมว่ามันน่าจะมาเซตใหม่แล้วแต่ว่าผมยังไม่ได้เก็บ เพราะมันเต็มกระเป๋าพอดี ไม่ค่อยซีเรียสเรื่องตัวเงินแล้วผมไอ้ราคาแพงๆนี่เดี๋ยวผมก็เอาไปแลกด้วย ผมอยากให้มันได้นกฮูกตัวนั้นมันเหมือนมันไม่เหมือนนกฮูกที่เราได้มานะแล้วก็ตรงนี้ผมมากดเล่นดู ตรงนี้ครับ ผมเพิ่งรู้ว่ามันมีการอัปเกรดด้วย การวางไข่กับการเลี้ยงสัตว์ในสวนเรา คือถ้าเราเอาสัตว์ที่อายุถึงแล้วมาแลกเราจะได้ extra +1ซึ่งตอนนี้ ผมอยากได้เป็นอันเนี้ย extra +1เลี้ยงสัตว์เพิ่มอีก1ตัว ผมจะเอาไอ้ตัวนี้เจ้าเม่นตัวนี้ครับ อายุ24แล้วเม่นน่าจะได้ไม่ยากเดี๋ยวผมค่อยเอามาใหม่ ที่ผมเอาลิงมาเนี่ยทุกคนคงจะสงสัยหรือไม่สงสัยก็ไม่รู้ผมสงสัยคนเดียวแล้วกันโอเคครับเจ้าเรื่องเลเวลเนี่ยแหละ ผมคิดว่าถ้าเรามา up level แล้วก็เอามาใส่ตรงเนี้ยมันน่าจะดี เราจะได้เลี้ยงสัตว์ได้หลายๆตัว โดยที่ไม่ต้องใช้ Robux ซึ่ง Robux มันก็เอามาเพิ่มได้ นี่ครับ249 Robux แต่ผมคิดว่า249นี่มันไม่ได้อยู่ตลอดไปหรอกมันคงจะแค่ครั้งแรกปะ พวกนี้น่าจะแค่ครั้งแรกว่า249หลอกให้เราซื้อพอเราซื้อแล้วเราตายใจปุ๊บเอ๊ะเอาโห นึกว่าแบบคำนวณมาอย่างดีกด5ครั้งได้5ตัวตัวละ249 5ตัวเท่าไหร่นะ 1,250 โดยประมาณพอกดซื้อไปปั๊บเอ้าราคาแม่งขึ้นผมแลกเจ้าเม่นนี่เลย1ทีดูซิว่าเราจะ ใส่สัตว์เลี้ยงลงไปได้อีกตัวหนึ่งไหมปื๊บครับ confirm ครับ น้องเม่นโอเคมันเป็น extra 1แล้วแต่เมื่อกี้ไปหมดเลยเหรอนะฮู้ผมก็ไปด้วยเหรอ เอาจริงดิ ผม confirm ไปตัวเดียวเองนะทำไมมันไปหมดเลยไอพวกอายุถึงนี่คือไปหมดเลยปะ โอเคครับนาฮูกยังอยู่ครับนี่ยังไม่ไป อ๋อ ก็คือมันขึ้นเลเวลแล้วครับผมมันไม่ได้ไป โอ้โหตกใจหมดนึกว่าไปหมดเลยครับมันก็ไปแค่ตัวที่ผมเลือกนั่นแหละแต่ว่า ขั้นต่อไปคืออายุ30ครับ สัตว์เลี้ยงอายุ30ขวบตอนนี้ผมสามารถเลี้ยงได้4ตัวหรือยัง เอากีวีมาฟักไข่ครับผมแต่ว่า จริงๆผมเอามาอัพเวลเฉยๆเจ้าลิงก็เหมือนกันเอามาอัพเวลเฉยๆเดี๋ยวผมลองเอา นาฮูกลงมา ไหนอะ4ตัวผมเอาตัวอะไรลงมาแล้ว4ตัว มีลิงมีเม่น มี hedgehog ตัวนี้ที่ผมเอาลงมาเมื่อกี้เอาลงมาทำไมเนี่ยกลับเข้าไปครับ เดี๋ยวตัวดีๆผมเก็บใส่เป๋าก่อนแล้วกันแล้วก็ตัวไหนที่ผมคิดว่าผมจะเอามาแบบแลกน้องหมานี่ผมว่าผมแลกเลยดีกว่าเพราะว่าพอคิดดูคิดไปคิดมาคิดแล้วคิดอีกคิดดูอีกทีวนอีกทีแล้วก็วนซ้ำอีกรอบหนึ่งผมคิดว่าน้องหมานี่ก็ ผมรำคาญตรงเนี้ยชอบเก็บเมล็ดอะไรให้ผมก็ไม่รู้อะถ้างั้นน้องเดี๋ยวตัวต่อไปที่จะโดนตอนอายุ30คือน้องครับ ไปเลย <laughs> น้องหมากีวี่ครับกีวี่ เดี๋ยว ขึ้นมาก่อนผมจะ up level เพราะงั้นผมต้องเอา นาฮูกลงมา1ตัวครับ เรียบร้อยทีนี้เดี๋ยว เมื่อกี้เราจะทำอะไรนะว่าเราจะได้อัพสัตว์ได้หลายตัวพอได้หลายตัวแล้วเราก็มาจุ่มทีเดียวเลยน่าจะดีโอเคครับเดี๋ยวเรา ฟักไข่ก่อนตรงนี้ครับ ใบที่1จะได้ตัวอะไรครับ น้องกบ น้องกบ เร่งเร็วเร่งโตเร็วครับ น่าจะ1ต้นนะ ไม่รู้กี่ต้นครับยังไม่ได้ลองอ้าวได้นาฮูกอีกตัว นาฮูก ยังดีเอามาแบบเพิ่มเลเวลสัตว์เลี้ยงในสวนเรา นายเอกอีกหนึ่งครับ ได้ตัวอะไรครับ นาฮูกป่ะ เจ้าเต่าอ้าวเจ้าเต่า skill อะไรเนี่ยเป็นเต่าใช่ไหมเดี๋ยวเอาน้องหมาขึ้นมาก่อนเจ้าเต่าผมขอดู skill หน่อยว่าเป็น skill อะไรครับ อันนี้ครับเจ้าเต่า เอาเดินเดินเฉยเดินเดินโอเคครับไปเลยครับ ทุกๆ 79.29 วินาทีจะสุ่มขุดลงไปที่ใต้ดินเพื่อตามหาขุมสมบัติ Can dig up gear คืออะไรอ่ะ คือมีโอกาสขุดได้ไอ้พวก เครื่องมือจากร้านเกียร์ด้วยใช่ไหมน่าจะนะน้องก็น่าจะดีป่ะถ้าอย่างนี้เดี๋ยวผมจะเลี้ยงเอาไว้ก่อนดีไหม เป็น Legendary ด้วยไม่แย่ครับ ดีอยู่เดี๋ยวผมเอามาใส่แล้วกันเอา น้องนั่นไงขุดแล้วครับ ขุดแล้วได้อะไรไหม เมื่อกี้น้องขุดลงไปครับ 910 เชคเกิลคืออะไรอ่ะเดี๋ยวผมทิ้งเอาไว้ก่อนแล้วกันไอตัวนี้ โอเคยังไม่เก็บ เดี๋ยว up level พวกนี้ไปก่อนเจ้าลิง แล้วก็เวลาถ้าใครจะเลี้ยงสัตว์นะครับผม จะให้มันอิ่มๆครับ ผมแนะนำเลยก็คือเจ้าพวกมะม่วงเนี่ยอันไหนที่ลูกน้ำหนักเยอะๆแล้วก็ยัดเข้าไปได้เลยถ้าเราไม่ได้ใช้นะยัดได้เลยเมื่อกี้เราฟักไปแล้วครบทุกใบนะผมเพราะงั้นเดี๋ยววางเพิ่มเลยโอเคครับผมมีไนท์เอกอีก4ใบ1 2 3โอเคครับ มันมีตัวอะไรที่เราสามารถเอาไปอัพได้อีกไหมน่าจะบั๊กป่ะต้องออกเกมเข้าใหม่ป่ะมันถึงจะขึ้นอันนี้ ไม่แน่ใจเดี๋ยวผมหาเก็บไอ้พวก moon พวก blood ก่อนนะครับผมเอาไปแลกเพิ่มแต่พวกนี้มันขายไม่ได้ราคาแล้วเนี่ยเดี๋ยวดูว่าถ้ามันติดช็อคด้วยอย่างอันเนี้ย tomato นี่น่าจะแพง มีช็อกแบบ celestial ด้วยไหมนี่ครับเป็นช็อคด้วย celestial ด้วยสตรอเบอรี่ ติดช็อคแล้วก็ติด celestial แล้วก็ติด frozen ด้วยครับ มีแบบ ครบทุกอย่างเลยเนี่ยหลายอย่างมากราคาเท่าไหร่ครับอันนี้ 3,000 เองเนี่ยครับทุกคนคือขนาด ติดอีเวนต์ดีๆตั้งเยอะแยะมันยังได้แค่เนี้ย เพราะงั้นผมว่าผมไม่เก็บเอาไว้ดีกว่า รอเวลาแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นครับ มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ด้วยเวลาครับ ส่วนนี้น่าจะได้ราคาดีมากเลยแล้วก็เดี๋ยวอันนี้ผมต้องเก็บเอาไว้ก่อน มันติดเป็นสีทองด้วยแต่ว่ามันทองอย่างเดียวไม่พอผมต้องการให้มันแบบทองแล้วก็ celestial ด้วย พวกนี้แบบ celestial หมดเลยครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูราคากันอีกทีตอนนี้เดี๋ยวผมพยายามเก็บไอ้พวกที่มันเอาไปแลกแต้มก่อน แล้วเดี๋ยวอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมมาอัดช่วงเย็นๆแต่เป็นคลิปเดียวกันนะผมคลิปเดียวกัน โอเคครับน่าจะหมดแล้วครับในสวนผม อันนี้น่าจะเป็นทั้งหมดของตอนนี้ครับผมเอามาแลกกับ นาละคู่ ทั้งหมดได้เท่าไหร่ครับ คุณนะ17ลูน่าครับขาดอีก11ก็เหลือเวลาอีก33นาทีก็น่าจะได้เพิ่มครับ ตอนนี้ก็หาอะไรปลูกไปก่อนในที่สุดผมก็ได้แล้วเมล็ดพืชขั้นสูงสุดของร้านนี้10 ล้าน 1เมล็ดแล้วก็ได้มาแค่เมล็ดเดียว กว่าจะเกิดนานมากครับเดี๋ยวผมปลูกเลยแล้วกัน อยากให้มันเห็นชัดๆอะ เอามุมนี้แล้วกัน มุมนี้น่าจะพอเห็นชัดอยู่ครับ น้องแมวนอนตรงไหนนอนตรงนี้เลยปะถ้าน้องแมวนอนตรงนี้ผมปลูกเลยนะ โอเคแมวไปครับ เดี๋ยวผมปลูกไว้ตรงนี้เลย ไม่รู้ว่าจะนานแค่ไหนกว่ามันจะเติบโตผมว่ามันน่าจะนานอยู่ไป สูงสุดขนาดนี้ผมว่านานมาก Basic Sprinkler เอาอันนี้ลดไปเลยแล้วกัน ผมจะได้ไม่ต้องมาแบบกดลดเรื่อยๆ โอเคครับ โตไวขึ้นไหมถ้าเรา เอาอันนี้ลง ไม่ค่อยรู้สึกเดี๋ยวผมลดด้วยแล้วกัน ตืดตืดตืดโอเคครับ โอ้ เดี๋ยวทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ ต้องหาที่ลงใหม่แล้วมั้งถ้ามันใหญ่ขนาดนี้ครับ ว้าวโอ้โห โอ้ จะไปใหญ่สุดที่ไหนครับอันนี้ 10% เองแค่ 10% ครับ 10% ยังต้นขนาดนี้ ผมต้องหาที่ลงดีๆแล้วแหละ โอ้โหดีมากครับต้นนี้ เดี๋ยวต้องดูราคากันว่าราคาเท่าไหร่ ในที่สุดผมก็ได้มันมา ด้วยการค้นหาในร้านเป็นระยะเวลาอย่างยาวนานกลัวไปกดผิดแล้วมันหายครับราคา20ล้าน1อันใช้ได้20ครั้ง ป้องกันการเก็บผลไม้เหรอคือมันป้องกันยังไงเอ่ยอ๋ออันนี้เอาไว้ล็อกเมล็ดเท่านั้น โอเคครับไม่ได้ล็อกการแบบเสีย นี่ครับก็คือถ้าเราล็อกเมล็ดไปคนอื่นก็จะมาเก็บ เมล็ดจากสวนเราไม่ได้ไหม ลองกดล็อกทีหนึ่ง ปึ้ง favorite cactus แคคตัสถูกอันนี้ไปเรียบร้อยแล้ว ติดหัวใจไปเหมือนเราก็เก็บไม่ได้ ใช่ไหม นี่ครับ แคคตัสนี้จะอยู่กับเราตลอดไป เพราะว่า เราเก็บไม่ได้ มันติดหัวใจแล้วแล้วถ้าเราจะเอาออกอ่ะ กดอีกทีนึงจะออกไหม ปัก unfavorite โอเคครับ จะกด favorite หรือ unfavorite ก็ต้องใช้1ครั้ง ก็คือ เจ้านี้มันใช้ได้20ครั้ง ต่อราคา20ล้าน ในการ favorite ทีนึงก็ต้องกดทีนึง ก็เท่ากับว่าเราใช้ไป1ทีแล้วใน20แล้วถ้าเราจะ unfavorite ก็ต้องกดอีกทีหนึ่ง ไม่งั้นเราก็จะเก็บเกี่ยวไม่ได้ โอเคครับเข้าใจแล้ว โอ้ยต้นถั่วนี้ใหญ่จริงๆครับตอนนี้ต้นขนาดนี้แหละ ตอนแรกมันขึ้นมาก็ผมก็ว่ามันใหญ่แล้วนะ ผมอยากจะล็อกให้มันแบบเวลาเรากดแบบ ทำลายพืชสวนเราเองแล้วมันไม่หายอะเพราะบางทีมันกดพลาด ซึ่งตอนนี้ ไอ้ต้นที่ผมกดพลาดไปคือต้นมะเขือเทศไอ้ที่บอกว่าจะเก็บไว้ มูลค่าไม่ดีแล้วก็ ปีนยาก แต่ผมก็อยากจะเก็บมันเอาไว้ซึ่งมันได้จากผมไปแล้วเพราะว่าผมกดผิด ผมกำลังเก็บของอยู่แต่ว่าผมได้ถือที่ทำลายเพื่อที่เอามาทำลายพุ่มเบอร์รี่ตรงนี้ <laughs> กลายเป็นผมทำลายมันไปแล้วเรียบร้อยดีนะไม่โดนต้นอื่นตอนนี้ครับ ผมเปิดรอมาทั้งวันแล้ว รอเจ้ามะพร้าวกลายเป็น Celestial ก็ยังไม่เป็นสักที สงสัยมันจะอยู่ห่างกันมาครับ ไอ้พวกที่มันจะเป็นไวๆคือไอ้พวกที่มันอยู่บนพื้นผมเห็นมันตก 2-3 รอบแล้ว มันก็ตกไม่โดนสักที ทั้งที่แบบเนี่ย คาถาเรียกดาว ช่วยอะไรบ้างไม่รู้ปักเอาไว้ ไม่เห็นจะลงเลย แต่ตอนนี้ครับอ่ะใน part นี้มาดูอันนี้ก่อนแล้วกันอันนั้นเจ้าต้นอันนั้นเดี๋ยวผมเก็บเอาไว้อีก part หนึ่ง อันนี้ครับคือต้น Beanstalk เป็น น่าจะเป็นถั่วลันเตาปะอันนี้ครับ มันเหมือนถั่วลันเตา เจ้าต้นนี้ครับ โตเต็มที่เรียบร้อยแล้ว แล้วผมก็ไปเก็บผลมาแล้วเรียบร้อยเป็นผล frozen เดี๋ยวมาดูราคากันเลยดีกว่า Beanstalk frozen แต่ยังไม่ติด Celestial ราคาเท่าไหร่ 200,000 เพียวๆเลยครับ แค่ถูกแช่แข็ง แล้วก็มีอีกอันหนึ่งเอามาให้ เทียบราคา อันนี้เป็นแบบธรรมดาไม่ติดอะไรเลยสักอย่าง ราคา 18,000 แค่ติดน้ำแข็งก็ได้ขนาดนั้นแล้ว ก็เอาไว้เท่านี้กับ part นี้ หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบ สวัสดีครับ